มีเพื่อนๆน้องๆถามเข้ามานะครับว่าสายพันธุ์ไรแดงสายพันธุ์ไหนดีที่สุด คนนิยมเลี้ยงมากที่สุดนะครับ ถ้าให้พี่เอกแนะนำนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ไรแดงมาโคครับนะ การเพาะเลี้ยง ไรแดงสายพันธุ์มาโคเนี่ยหนึ่งนะครับ ตลาดนะครับนะ ยอมรับเป็นที่นิยมกันนะ เราเพาะแล้วเราต่อยอดสามารถขยายทำอาชีพต่อได้นะครับ สามารถคือใครรู้ว่าเป็นสายพันธุ์มาโคเราก็ขายสายพันธุ์ได้ขายไข่ไรแดงมาโคได้นะครับ และถามว่าเราจะรู้ได้ยังไง เราจะไปซื้อจากฟาร์มเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไรแดงสายพันธุ์มาโคแท้ก็ต้องบอกว่าเราดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ต้องซื้อนะ จากแหล่งที่เชื่อถือได้อย่างพี่เซนเอกนะสายพันธุ์แรกที่พี่เซนเอกเอาเข้าก็คือนี่เลยครับนะนี่พี่เซนเอกซื้อมาเป็นแคปซูลแบบนี้ นี่ครับนะได้แคปซูลแบบนี้มาเป็นไรแดงสายพันธุ์มาโคนะครับนะแคปซูลแบบนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งแคปซูลเนี่ยจริงๆใช้แค่1แคปซูลก็เพียงพอแล้วแต่พี่เซนเอกซื้อมาติดไว้3แคปซูลเห็นไหมครับนะจริงๆ1แคปซูลเนี่ยเพียงพอแล้วนะ แต่การซื้อมาติดไว้เขาเรียกว่าเป็น สำรองนะก็ต้องบอกว่าสมมติถ้าเราเพาะ แคปซูลแรกไปแล้วนะเกิดอุบิเหตุเช่นโรติเฟอร์ลง เราต้องล้างระบบน้ำเขียวล่มไรแดงไม่บูม เราต้องล้างระบบเราจะมีสำรองนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าคน พอเลี้ยงเป็นนะครับ1แคปซูลก็เพียงพอแล้วสามารถต่อยอดขยายทำอาชีพได้เลยนะ การเพาะเนี่ยการขยายไม่ยากเลยนะครับนะเอาแคปซูลเนี่ยนะครับ1แคปซูลนะ พี่เซนเอกแนะนำให้เป็น โหลแก้วละกันโหลกระจกแบบนี้เวลาที่เราเพาะนะ เราเอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับนะน้ำดื่มเราใส่ลงไปแล้วก็ เอาแคปซูลเนี่ยเทนะแล้วก็คนไข่ให้เข้ากันนะครับ ประมาณ 2-3 วันเราจะเริ่มเห็นตัวแต่แนะนำให้ใส่เหลี่ยมกระจกแบบนี้นะ เราจะมองเห็นไรแดงนะ การดูไรแดงเนี่ยเราให้เอาไฟมาไว้ข้างบนนะเพื่อรอให้ไรแดงขึ้นมาเล่นไฟนะไรแดงแรกเกิดเนี่ยที่ออกจากไข่มันจะตัวเล็กมาก ต้องบางคนเนี่ยถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเลยนะต้องเอาไฟมาจ่อนะครับแล้วก็พยายามสังเกตเนี่ยพี่นี่จึงเป็นสาเหตุที่พี่เอกแนะนำให้ใช้โหลแก้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเพาะในกระมังเนี่ยเราจะมองไม่เห็นไรแดงเลยนะครับนะที่เพิ่งออกจากไข่เนี่ยเราก็จะคิดว่ามันไม่ออกจากไข่มันทำไมเพาะแล้วมันไม่ติดมันไม่ได้นะครับนี่จึงเป็นเหตุที่พี่เซนเอกแนะนำนะครับใครที่มือใหม่นะถ้ามือเก่าๆมือเก่าๆเขาเพาะในกระมังเลยเขาไม่ซีเรียสหรอกเขารออีกทีมันโตมันบูมเลยนะครับการเพาะสำหรับมือใหม่ให้เพาะในเหลี่ยมกระจกแบบนี้นะครับใส่น้ำสะอาดแล้วก็เอาไรแดงเนี่ยคนให้ไข่มันโดนน้ำทั่วถึงกันนะถ้าทำให้ไข่จมได้ยิ่งดีถ้าไม่จมก็อย่างน้อยก็ให้มันโดนน้ำประมาณ 2-3 วันนะครับนะไรแดงจะเริ่มฟักออกจากไข่นะเป็นสายพันธุ์ไรแดงมาโคแท้การดูนะให้เอาไฟมาเปิดข้างบน เอามาเปิดรอบบนเหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวไรแดงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเล่นไฟกันนะเมื่อขึ้นมาเล่นไฟกันนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วสังเกตดูมันจะเล็กมากช่วงแรกๆเนี่ยมันเล็กมากจริงๆเล็กจริง ๆนะครับนะ พอเราเริ่มเห็นแล้วถ้ามันเริ่มเยอะในปริมาณที่เรารู้สึกว่าโอเค แล้วมันฟักออกจากไข่เยอะเพียงพอแล้ว ให้หาเช่นหนึ่งน้ำเขียวก็ได้นะครับ หรืออาหารไรแดงน้ำใสก็ได้เอามาเลี้ยงนะครับ อาจจะถ้าโหลใหญ่ๆอย่างเงี้ย เริ่มเติมน้ำก่อน เติมอาหารก่อนก็ได้นะ เพื่อให้เขาขยายได้กินนะ ปรับสภาพเอาน้ำเขียวมาใส่ก่อนก็ได้ เมื่อมันเยอะเพียงพอ เราก็เอาไปลงบ่อน้ำเขียวก็ได้ เอาไปใส่เพื่อเลี้ยงอาหารน้ำแดงอาหารน้ำใสก็ได้นะครับนะ ตัวนี้บอกเลยนะ ซื้อไปครั้งเดียว ถ้าบริหารจัดการดีมันอยู่กับเรายาวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนเป็นสิ่งคุ้มค่า พี่เซียนเอกเอามาแนะนำเอามาบอกต่อนะครับ ของเจ้านี้นะ นี่นะซื้อถ้าแนะนำให้ซื้อจริงๆ ซื้อไป3แคปซูลแบบพี่เซียนเอกหนึ่งนะครับ คนเราทำอะไรมันต้องมีแผนสำรองนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่งอะไรเยอะแยะมากมายซื้อไปยอมลงทุนไปเลย3แคปซูล ถ้าเราเพาะครั้งแรกสำหรับมือใหม่ท่านไม่รอดเรายังมีอีก2แคปซูลนะครับนะ กันเผื่อมันล่มโรติเฟอร์ลง ถ้ามันยังล่มอีกเราก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะครับแล้วการต่อยอดเนี่ยพี่เซียนเอกบอกให้เลยพี่เซียนเอกสามารถเก็บไข่นะไข่อยู่ไหนเดี๋ยวดูก่อน ไข่อยู่ไหนเดี๋ยวเอาไข่ให้ดูนะ นี่ หลังจากที่พี่เซียนเอกเพาะเลี้ยงแล้วนี่เห็นไหมพี่เซียนเอกก็สามารถเก็บไข่ นี่จากแคปซูลเดียวที่ซื้อมาเห็นจาก3แคปซูลที่ซื้อมาใช้ไปแคปซูลเดียว ทุกวันเนี้ยพี่เซียนเอกขยายนะแล้วก็เก็บไข่ไรแดงเรื่อยๆนะครับนะทุกวันเนี้ยไข่ไรแดงตัวเนี้ยพี่เซียนเอกก็ไม่ได้แบ่งขายนะก็จะมีพรรคพวกมีเพื่อนๆกันเข้ามาที่ฟาร์มเนี่ยก็จะแบ่งให้ไปใช้นะทุกวันนี้พี่เซียนเอกไม่ได้เน้นเรื่องการขายแล้วนะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือเป็นไรแดงอะไรเงี้ยใครเข้ามาที่ฟาร์มส่วนใหญ่จะแบ่งไปให้ใช้นะครับนี่แบ่งให้พรรคพวกกันไปนะจริงๆเนี่ยเกือบครึ่งถุงนะคนนู้นมาคนนี้มานะแบ่งนะครับอาศัยมิตรภาพแบ่งกันไปนะแต่ถ้าใครจะซื้อนะครับนะพี่เสกแนะนำร้านนี้นะเขา คือมันเป็นไรแดงมาโคคุณภาพนะครับกินน้ำเขียวดีแตกตัวไวแตกตัวคือทนต่อสภาพอากาศด้วยถ้าพี่เซียนเอกแนะนำจริงๆมันก็เหมือนไรแดงทั่วไปแหละถ้า โฆษณาโอเวอร์ไปมันก็โอเวอร์ไปแต่เท่าที่ใช้งานแล้วคือ มันทนต่อสภาพอากาศหนาวมันก็ขึ้นร้อนมันก็ขึ้นนะฝนอาจจะอยู่ที่เราควบคุมน้ำเขียวไม่ให้มันเจือจางมากจนเกินไปเนี่ยตัวนี้ดีนะใครสนใจตะกร้าซ้ายมือด้านล่างนะครับพี่เซียนเอกแนะนำและปักหมุดไว้ให้นะครับไรแดงสายพันธุ์มาโคแท้การต่อยอดก็คือการเก็บไข่ขายนะเราสามารถเก็บไข่ขายได้นะเมื่อเราเลี้ยงเป็นไรแดงมาโคแท้ตัวสายพันธุ์ไรแดงมาโคเนี่ยเราสามารถแบ่งขายฟาร์มอื่นก็ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเลือกเลี้ยงไรแดงจริงแนะนำไรแดงมาโคครับผมเอาไว้นะครับคลิปหน้าพี่เซียนเอกก็จะมาแชร์เทคนิคในฟาร์มนะครับใครสนใจใครอยากได้เทคนิคในฟาร์มก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซียนเอกด้วยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อเป็นวิทยาทานสามารถแชร์ได้เลยนะครับพี่เซียนเอกอนุญาตครับผม